พระเครื่องนี่ของที่ท่านทำไม่ใช่สมเด็จพุทธาจารย์ทำท่านทำตำรับตำราจากสมเด็จพุทธาจารย์ ก็เป็นที่รู้กันว่าไม่ใช่ของสมเด็จโตนะเป็นของเจ้าคุณเที่ยงแต่ก็มีชื่อเสียงพอสมควรสิงคโปร์มาก็มาขอเช่าไป นับถือกัน
ท่านไม่เล่าอะไรท่านบอกว่าให้แต่ดูแลให้ดีนะดูแลเขาเราให้ดี ท่านบอกแบบนั้นเองช่วยกันรักษาช่วยกันดูป่าไม้
ท่านเป็นพระที่มีความอัธยาศัยดีมากไม่ถือเนื้อถือตัวเท่าไหร่แต่ถวายความเคารพท่าน
เจ้าคุณเที่ยงเนี่ย เดิมท่านอยู่วัดทองนพคุณ แล้วสอบได้ประโยค 9ผมเข้าใจว่าเจ้าคุณละมุนซึ่งตอนนั้นรักษาการเจ้าอาวาสวัดระฆัง อยากได้เจ้าคุณเที่ยงไปอยู่วัดระฆัง เพราะวัดระฆังต้องการพระปริญญาสูง และเจ้าคุณ ละมุนท่านก็นับถือเจ้าคุณกีวัดทองนพคุณมากเพราะเจ้าคุณกีนั้นมีชื่อเสียงในการ สอนหนังสือภาษาบาลีมีชื่อเสียงทั่วประเทศเลย ท่านเคยเป็นเจ้าคณะจังหวัดธนบุรีเป็นเจ้าคณะภาค 4เจ้าคุณละมุนนับถือเจ้าคุณกีมากเข้าใจคงขอเจ้าคุณกีไป แทนท่านเมื่อท่านมรณภาพไปแล้ว เจ้าคุณเที่ยงท่านเป็นพระที่เที่ยงสมชื่อ แล้วก็พูดจา ไม่ละเมียดละไม ท่านลืมไปว่าวัดพระอารามหลวงนั้นน่ะมักจะมีเขาเรียกว่าลูกสมภารหลานเจ้าวัด พวกนี้จะมีอิทธิพลมากเช่นวัดบวรนิเวศเอง หลานสมเด็จสังฆราชเจ้าหม่อมหลวงจิตตินพวงศ์ ก็เป็นที่ฮือฮากันวัดบวรนิเวศเรียกว่านางห้องกระจก มีอำนาจเหนือพระเป็นอันมากเลยที่วัดระฆังก็เหมือนกัน สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์หม่อมราชวงศ์เจริญ อิสรางกูลเป็นสมเด็จพระราชคณะเจ้าอาวาสก็มีหลานท่านหม่อมหลวงเนื่องพรเป็นหลานก็ทำตัวคล้ายๆเจ้าของวัดไกลๆหาเงินหาทองให้วัดรับใช้พระเจ้า เจ้าคุณละมุนท่านก็เรียกเนื่องเฉยๆนะ และสามีเป็นเจ้ากรมอู่ทหารเรือพลเรือโทอุดม เจ้าคุณละมุนท่านเรียกอุดมเฉยๆทีนี้เจ้าคุณเที่ยงไปจากที่อื่นเนี่ยไม่ดูตาม้าตาเรือ ไปรักษาการเจ้าอาวาสนึกว่าจะได้เป็นเจ้าอาวาส ที่ไหนได้ไปขัดกับคุณเนื่องเป็นครั้งแรกเลยนะที่รักษาการเจ้าอาวาสไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสคุณเนื่องก็บอกเจ้าคุณรู้ไหมวัดนี้ใครใหญ่ เจ้าคุณบอกไม่รู้นี่ต้องเปิดออกมาที่เปิดออกมาวัดถึงจะรู้ว่าใครใหญ่ คุณเนื่องก็โกรธมากหาว่าพระไม่มีสัมมาคารวะก็เลยหลุดไม่ได้เป็นเจ้าอาวาส จนรู้สึกเหมือนคุณเนื่องสิ้นแล้วถึงได้เป็นเจ้าอาวาสและท่านก็เป็นเจ้าอาวาสที่ แบบโบราณนะส่วนมากท่านก็ภาวนาอยู่ในกุฏิ การบริหารก็ไม่เก่งเท่าไหร่หรอกท่านมี สัมมาอาชีวะพระสมเด็จโตวัดระฆังเนี่ย ท่านก็สร้างเป็นรุ่นเป็นรุ่นรุ่นแต่ว่าไม่ได้สร้างหวังเงินหวังอะไรนะ ใครมาเช่าเอาไปก็เงินทองทั้งหมดท่านก็รวบรวมไว้ไปซื้อที่ซื้อทางทำเพื่อพระศาสนาชีวิตท่านทั้งหมดก็ทำเพื่อพระศาสนา แต่ทีหลังก็ได้เป็นเจ้าคณะภาคเข้าใจว่าเป็นภาค11แล้วก็ได้วัดทองไปเป็นรองเจ้าคณะภาคเจ้าคุณสมคิด ไปเป็นรองเจ้าคณะภาคทีหลังนี่เจ้าคุณเที่ยงท่านเกิดจะไม่ได้ออกไปตรวจราชการเลยเจ้าคุณสมคิดก็ทำแทนตลอด จนกระทั่งหมดวาระของท่านเจ้าคุณสมคิดก็ได้เป็นเจ้าคณะภาคแทนเพราะฉะนั้นวัดทองกับวัดระฆังนี่มีความสัมพันธ์กันใกล้ชิดและเผอิญผมเองไปเกี่ยวข้องบูรณะปฏิสังขรณ์หอไตรวัดระฆังและอาจารย์เฟื้อก็เป็นคนสำคัญในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเมื่ออาจารย์เฟื้อได้รับพระราชทานเพลิงศพผมก็เลยขอให้เจ้าคุณเที่ยงนั่งแคร่ขึ้นคานหามนำโกศเวียนเมรุ แล้วก็ให้เทศงานศพอาจารย์เฟื้อเรื่องเทศนี่มันเป็นของหลวงนะเป็นของหลวงเพราะว่าอาจารย์เฟื้อได้รับเกียรติยศพิเศษเพราะฉะนั้นเจ้าคุณเที่ยงท่านก็มีบุญคุณกับคนซึ่งสนใจพระศาสนาเป็นพระที่ซื่อสัตย์สุจริต
ชื่ออัมพรไทยกลาง ชื่อเล่นชื่อละม่อมค่ะ เป็นหลานของท่านหลวงพ่อเจ้าคุณเที่ยงค่ะ ท่านก็จะมาเยี่ยมวัดนี่ค่ะบ่อยๆ ท่านมาโปรดญาติโยม แล้วก็แม้กระทั่งพระที่อยู่ในวัดดอนชมพูนะคะ เลื่อมใสท่านมาก พอมาถึงท่านก็จะรีบขึ้นโบสถ์ไปไหว้ไปจุดธูปเป็นกำๆนะคะ ไหว้หลวงพ่อที่อยู่ในอุโบสถที่ท่านสร้างนะคะ จะมาแล้วก็จะมีชาวบ้านออกมา รอรู้ว่าท่านจะมาเนี่ยมารอรับ เยอะมากค่ะ
ผมนายสวัยเผือกผ่องครับเกษียณปี 42 ก็เลยมาซื้อที่อยู่ตรงนี้แล้วก็มาอยู่แล้วก็ขึ้นมาดูแลวัดเนี่ยหรืออยู่ว่าต้องการหลวงพ่อเที่ยงมาแล้วก็ตอนหลังๆท่านก็ไม่ค่อยได้มา ก็ได้ขึ้นเขาไปที่สำนักหลวงพ่อเที่ยงนะแล้วก็มี พระดูแลอยู่องค์หนึ่งหลวงตามั่งนะก็เฝ้าอยู่นั่นนะบนนี้แล้วก็ท่านก็ลงมาให้ผมดูแล ที่สำนักที่เขาโป่งนกมานั่นแหละก็นานแล้วผมก็ไม่ค่อยได้เจอท่านก็ต้องก็ ป่าโทรมไปหมดแล้วไม่มีหรอกต่อมาก็มีพวกปตท.แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาให้ดูแลรักษานี่แล้วก็มาปลูกป่าที่เสื่อมโทรมปตท.ก็เอา ต้นไม้มาให้ดูแลรักษาช่วยกันดูแลสั่งผมมาอย่างนี้นั้นก็เจอท่านมั่งไม่เจอท่านมั่งเพราะว่าทางมันขึ้นลำบาก ก็เลยย้ายจากข้างบนมาอยู่ข้างล่างเนี่ยก็รื้อศาลามาทำศาลาตรงเนี้ย ตอนนั้นแล้วก็มีพวก มาบวชเณร ภาคฤดูร้อนพาเณรมาอยู่ข้างล่างนี่แหละ เช้าทำวัดเสร็จ ก็ลงมาบินลงมาที่นี่แล้วมาทำวัด แล้วก็ลงไปบิณฑบาต พอพระบิณฑบาตเสร็จฉันที่นี่เสร็จก็ขึ้นไปข้างบน แล้วเย็นก็ลงมาทำวัดเย็นข้างล่างเนี่ยแล้วก็ไปไปมามาอยู่เนี่ย ผมก็มาทำบุญมั่งทอดผ้าป่ามั่งอะไรอยู่เนี่ยมาทอดกฐิน
ฉันนางไทยกาวนอกบ้านของแจ้งค่ะ เคยเจอหลวงปู่เที่ยง หลวงปู่มาที่บ้านนี่ค่ะเอาของมาให้ แล้วก็ชวนไปขึ้นเขาปงนก ท่านพาไปสวดมนต์แล้วท่านก็ไปยืนไต่หน้าผาเนาะ ไต่หน้าผาไป ที่ก้อนหินใหญ่น่ะท่านไปยืนอยู่ที่นั่นท่านไปยืนดู สถานที่ค่ะสวดมนต์ข้างล่างที่ลงมาจากก้อนหินเรามาสวดมนต์ที่ศาลพระพรหมท่านไม่เล่าอะไรท่านบอกว่าให้แต่ดูแลให้ดีนะดูแลเขาเราให้ดี ท่านบอกแบบนั้นเองช่วยกันรักษาช่วยกันดูป่าไม้ท่านทำคุณประโยชน์ให้ชาวบ้านดีท่านรักโยมที่นี่มากโยมที่นี่เขามีศรัทธาต่อหลวงปู่มากเลยเห็นท่านที่ครั้งสุดท้ายคือเผาหลวงตาประสิทธิ์ที่วัดอีสานเข้าไปกราบอยู่
อาตมาพระครูวิสุทธิปทุมมากร รองเจ้าหน้าอำเภอสีคิ้วเจ้าวาดวัดโนนสว่างมีความผูกพันกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมธีราชมหามุนี หลวงพ่อเที่ยงอัคคธรรมโมท่านเป็นพระที่มีความอัธยาศัยดีมากไม่ถือเนื้อถือตัวเท่าไหร่แต่ถวายความเคารพท่าน ที่ว่านี้แล้วก็ท่านฝากให้อาตมาเนี่ยมีโอกาสก็ผ่านไปไปเยี่ยมไปดูไปแลวัดเขาพงนกพนะเคยพูดกันอย่างนั้นอันนี้คือปฏิปทาของท่าน มีความเคารพนับถือท่านในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาระดับเจ้าคณะภาคอาตมาก็มีความเคารพรักนับถือต่อพระเดชพระคุณท่านเป็นอย่างดีและก็ยังจำคติธรรมของหลวงพ่อที่ท่านเขียนสมัยปี 2516 เป็นพระมหาเที่ยง ชูกระโทกหรือมหาเที่ยงอัคคปัญโยยา19 อย่าง ท่านนำมาเผยมาพูดไม่ใช่หลวงพ่อจำได้แม่นยำเลยคติธรรมของท่านว่าอย่าหลงสังขาร อย่าหานสู้เสือ อย่าเชื่อคนยุ อย่ารู้อำนาจ อย่าขาดสามัคคี อย่าดีคนเดียว อย่าเที่ยวกลางคืนอย่าฝืนคำปราด อย่าฉลาดเลยคน อย่าโซนเลยเพื่อนอย่าเชือนหลงรักอย่าชักหลงทาง อย่าห่างการบุญ อย่าวุ่นการบาปอย่าหยาบการกิจอย่าคิดแต่ได้อย่าใส่ความเขา อย่าเมาสุรา และอย่าหาแต่ชั่วอย่า19 อย่าง เป็นคติธรรมง่ายๆใครเอาไปอ่านและไปท่องได้สมัยนั้นความจำแม่นยำหลวงพ่อจำได้แม่นยำเรียกเอามาขยายผลให้คนอื่นได้รู้นี่คือวาทะของพระมหาเที่ยงชูกระโทกหรือหลวงพ่อเที่ยงอัคคธรรมโมเรียนธรรม9ประโยควัดระฆังโฆสิตารามก็เลยเอา คติธรรมคุณธรรมของท่าน หรือสำนวนพระธรรมเทศนาของท่านที่ท่านเทศในวังไปเทศที่ไหนเรียบเรียงเป็นหนังสือก็เอามาเผยแผ่พยายามเอาประโยคประเด็นเหล่านั้นเอามาเผยแผ่
จุดเด่นของท่านคือท่านเป็นพระที่เรียบร้อยในเรื่องศีลาจารวัตรบอกชัดเลยว่าพระเครื่องนี่ของที่ท่านทำไม่ใช่สมเด็จพุทธาจารย์ทำท่านทำตำรับตำราจากสมเด็จพุทธาจารย์แล้วก็เอามาก็มาภาวนาท่านภาวนาประจำเลยพระเครื่องของท่านเอง ก็เป็นที่รู้กันว่าไม่ใช่ของสมเด็จโตนะเป็นของเจ้าคุณเที่ยงแต่ก็มีชื่อเสียงพอสมควรสิงคโปร์มาก็มาขอเช่าไปนับถือกันเรื่องพระเครื่องแล้วแต่ถ้าเรานับถือก็มีคุณแต่หลงไหลก็มีโทษผมเองก็ไม่ท่านให้มาทีเป็นร้อยๆองค์เลยผมก็มาแจกเฉพาะคนที่เขานับถือกรอบเงินบ้างกรอบทองบ้างแล้วแต่คนที่สำคัญก็ให้กรอบทองคนไม่สำคัญน้อยก็ให้กรอบเงินพระแบบนี้เดี๋ยวนี้ก็หายากแล้ว ส่วนมากคนไม่รู้ วัดแทบทุกวัดเวลานี้แต่ละวัดแต่ละวัดเนี่ยเจ้าอาวาสเกือบจะไม่มีความสามารถในการบริหารดูแลทั้งหมด แต่ละคณะเขาเป็นอิสระเนี่ยอันนี้เป็นที่น่าเสียดายที่การพระศาสนาเวลานี้โซเซมากแล้วอย่างน้อยเจ้าคุณเที่ยงท่านก็เป็นสัญลักษณ์ให้เห็นได้ว่าท่านเป็นพระซึ่งมีสัมมาปฏิบัติเคร่งครัดในการทำวัดสวดมนต์ได้เท่านี้ก็นับว่าเป็นบุญแล้วที่มีสมภารถึงขั้นนี้แล้วท่านก็ไม่ได้วิ่งเต้นหาสมณศักดิ์นะท่านก็ได้มาเองตามตำแหน่งที่ท่านเป็นเจ้าคณะภาคของท่านเอง
เรื่องญาตินี่ท่านจะระมัดระวังมาก เหมือนขีดเอาไว้เลยว่าถ้าไปเยี่ยมที่วัด <laughs> ก็อยู่ห่างมากมาจะมาวัดนี่ก็ต้องญาติเครือญาตินี่น่าจะเป็นหลังๆสุดนะคะที่จะเข้าใกล้ท่านนะคะส่วนใหญ่คนอื่นก็ลุมลูกๆหลานๆก็จะอยู่ห่างๆเหมือนท่านปฏิบัติญาติใกล้ชิดกับญาติโยมทางอื่นก็คล้ายๆกันท่านก็ไม่ได้ว่าจะรักใครเป็นพิเศษมากน้อยท่านจะบอกว่าห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแม้แต่การขายของเนี่ยค่ะที่บ้านเป็นร้านค้านะคะสุราท่านก็ไม่อยากให้ขายน้องท่านแม้แต่ขายหวยอะไรนี่ท่านก็จะบ่นเลยอย่าทำ ไม่เลยขนาดนั้นท่านก็ห้ามค่ะเรื่องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยท่านไม่สนับสนุนแน่นอน เขาเล่นหวยใครถ้าท่านรู้ท่านก็บอก ไม่เด้อแล้วก็วันพระอะไรอย่างนี้ท่านก็จะเทศทุกวัน
วัดบุรีราชวนารามตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรี ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาด้วยความตั้งใจของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมธีรราชมหามุนีหรือว่าหลวงพ่อเที่ยงซึ่งแรกเริ่มเดิมทีนั้นท่านมีดำริให้จัดสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ปางโปรดอาฬวกยักษ์แล้วก็มีรูปอาฬวกยักษ์นั่งพนมมือเหมือนกับว่ารับฟังพระธรรมเทศนา ถ้ามองในบทบาทของท่านก็คือ ท่านก็จะเป็นพระดำเนินรอยตามหลวงปู่โต อย่างเช่นการ สร้างพระ เพื่อที่จะ ให้เป็นปูชนียสถานนะเป็น พุทธสถานที่เป็นที่กราบไหว้สักการะของพุทธศาสนิกชนต่อไปก็รู้สึกว่าท่านจะมีความพอใจนะในการที่จะได้ดำเนินกิจกรรมในส่วนนี้ถ้าพูดถึงที่เด่นๆของท่านก็คือการสร้างพระใช้ มวลสารหรือว่าวัตถุต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชีวประวัติของหลวงปู่โต อย่างเช่นจะมีพระรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่นที่เนื้อดินเผาก็มาจากการตามรอยหลวงปู่นะว่าหลวงปู่มีประวัติเกี่ยวข้องกับสถานที่สำคัญที่ไหนบ้างนะวัดไหนบ้างนะก็ไปขอจากที่นั้นๆว่าขอเอา พื้นดินนะเอาดินเอาส่วนผสม ที่เป็นดินเป็นอิฐบ้างเป็นดินบ้างนะที่เกี่ยวข้องกับชีวประวัติของหลวงปู่นะแล้วก็เอามารวบรวมกันผสมเป็นเนื้อพระเป็นรุ่นเนื้อดินเผานะที่จะมีแจก คงมีแจกในงานพระราชทานเพลิงของท่านอีกบางส่วนนะก็จะเป็นเนื้อผงนะซึ่งเนื้อผงกับเนื้อดินเผามันก็คนละอย่างกัน นะเนื้อผงนี่เป็นเนื้อที่ทำจากส่วนผสมที่มีปูนเป็นหลักนะเนื้อผงก็จะผสมผงว่านผงวิเศษอะไรตามที่ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนมาแล้วก็สืบทอดมาจากครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆพระเถรานุเถระ เก่าๆในวัดระฆัง ก็มีอีกส่วนหนึ่งก็มีเนื้อทองเหลืองหรือว่าเนื้อโลหะซึ่งเนื้อทองเหลืองเนื้อโลหะนี้ก็จะแตกต่างจากหลวงปู่โตนะก็คือว่ามันอยู่คนละยุคกัน ในยุคหลวงปู่โตนั้นท่านจะใช้วัสดุที่หาได้ง่ายทำได้ง่ายนะในยุคนั้นยัง เป็นเรื่องยากนะในการที่จะทำเนื้อโลหะในขนาดองค์ใหญ่ๆปริมาณองค์ใหญ่ๆอย่างสมัยนี้นะท่านก็เป็นพระ ก่ออิฐถือปูน เพื่อจะเป็นพระองค์ใหญ่ถ้าในส่วนของระฆังนะท่านก็จะมีสูตรของท่านโดยเฉพาะซึ่ง เมื่อหล่อเป็นระฆังขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะทำให้มีความพิเศษแข็งทนทาน ไม่แตกง่ายแล้วก็มีเสียงไพเราะกังวาน ซึ่งก็ เป็นสูตรที่ท่านศึกษาค้นคว้า เรียนรู้มาด้วยตัวของท่านนะแต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็จะมีการสวดมนต์มีการภาวนามีการบริกรรมในพุทธมนต์ในคาถาต่างๆอยู่ไม่ได้ขาดอันนี้ท่านเคยเล่าให้ฟังว่าแม้แต่เวลาที่นอนป่วยอยู่บนเตียงก็ไม่เคยขาดการสวดมนต์ ไม่เคยขาดการภาวนาท่านบอกว่าไปสร้างพระไว้ที่ไหน เอาไปถวายไว้ที่ไหนถ้า ระลึกนึกถึงได้นะบางทีนอนอยู่บนเตียงในกุฏิแต่ว่าก็จะส่งใจไปนมัสการ เป็นองค์เป็นองค์เป็นองค์ไปสวดมนต์ถวายตัวอยู่ที่กุฏิแต่ว่า พยายามที่จะรวมจิตรวมใจให้ ไปถึงองค์พระนะแล้วท่านก็จะสวดมนต์ ไปเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดนะอันนี้ท่านเล่าให้ฟังด้วยตัวของท่านเองเท่าที่เคยได้รับทราบมา